มากันที่เรื่องที่เรายังคงค้างคากันอยู่ คราวที่แล้วเนี่ยนะครับยังไม่ถึงภารกิจที่4
ตอนนี้ถึงแล้วพี่
เอาถึงยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
วันนี้นะ
วันเนี้ยถึงเลย
เข้าถึงภารกิจที่ 4 และจบไหม
ภารกิจที่4เลยครับ จบภารกิจที่ 4.1 <laughs> จุดหนึ่งครับ
เนี่ย มันเป็นคนอย่างนี้วะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือเรื่องเนี้ยคือ ผมต้องขอกราบอภัยก่อนอันดับแรกเลยคืออาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เนี่ยพ่อผมไม่อยู่เลยนะครับแล้วเรื่องราวที่แกถ่ายทอดมาเนี่ยคือถ่ายทอดทางโทรศัพท์
อ่า อ่า ครับ
เขาก็ยังอุตส่าห์โทรมาแล้วก็มาเล่าเรื่องให้ฟังนะครับอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้พ่อผมอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอาเรื่องตรงเนี้ยจากในโทรศัพท์อ่ะคือมาเรียบเรียงใหม่แล้วก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ อืม อ่ะ
นะครับผม
มาตกลงคือ
โอเค
4.1
4.1 ครับ
ครับผม
ครับผมก็ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับก็
อืม
พ่อผมเนี่ยก็ได้รับรู้เรื่องราวจากพระ3องค์ที่อยู่ที่หน้าอกนะครับว่าความเป็นมาอะไรยังไงนะครับจากน้องสาวของพระ
อืม
นะครับรูปหนึ่งที่มรณภาพไปแล้วแล้วฝากทุกเรื่องราวทุกๆอย่างไว้กับน้องสาวคนนี้นะครับ
ครับ อืม
ก่อนที่พ่อจะเดินทางเนี่ยคือน้องสาวเขาก็ยื่นสมุดเล่มเล่มหนึ่งมันเป็นสมุดเล็กๆที่น้องสาวเขาบอกว่าเป็นสมุดไดอารี่นะครับที่พระท่านเนี่ยได้บันทึกเอาไว้บันทึกเรื่องราวอะไรต่างๆอะไรไว้ในไดอารี่เล่มนี้นะครับ
อืม อืม ครับ
แล้วน้องสาวคนนี้เขาก็ยื่นไดอารี่นี้ให้พ่อไปนะครับแล้วบอกว่าในไดอารี่เนี้ย
อืม
มีที่อยู่ของคนทั้งหมด3คนด้วยกัน
ครับ
นะครับ3คนเนี้ย มีคนที่ชื่อชาติ
อืม
มีคนที่ชื่อบุกและคนที่ชื่อชนะ
ครับ
นะครับ ทีเนี้ยพ่อผมอาจจะต้องไปหาคนแรกก่อนนะครับที่บอกว่าที่ใกล้ที่สุดก็คือคนที่ชื่อชนะ
อืม
นะครับนั่นคือการเดินทางครั้งแรกนะครับเพื่อไปตามหาครอบครัวของบุคคลที่ชื่อว่าชนะ
อืม
นะครับก็เป็นภารกิจที่ 4.1 นะครับการขออภัย
ครับ
นะครับ ชื่อชนะ
อืม
ครับผม ก็ไปนะครับพ่อผมก็เดินทางไปผมก็เดินทางไปจังหวัดใกล้ๆนะครับไม่ได้ไกลมากนะครับ พอไปถึงเนี่ยคือก็เดินตามหาเลยตามหา
อืม
ตรงบริเวณนั้นนะที่บอกว่าอยู่ตรงบนเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ยแล้วก็ตามหาไปแต่ละบ้านไปแต่ละ
ครับ
คนแล้วก็ตามหาว่าชื่อชาติเนี่ยอยู่ที่ไหน
อืม
อะไรยังไงทุกคนไม่รู้จักเลย
อืม
ทุกคนบอกทุกคนไม่รู้จักคนที่ชื่อชาติเลยก็ถามไปเดินไปตลาดก็ยังไม่มีใครรู้จักนู่นนี่นั่นเดินเดินอยู่ดีๆมีคนมาคว้ามือพ่อแล้วก็วิ่งเลย
อืม
พ่อก็ตกใจนึกว่าใครจะมาวิ่งราวอะไรเงี้ยเมื่อตอนนั้นแกก็พกของไปด้วยคือพกอาวุธอะไรเล็กๆน้อยๆไปนะครับแกก็แบบเหมือนแบบจะขัดขืนจะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆผู้ชายคนนั้นเขาก็หยุดแล้วก็หันมาบอกว่า
ครับ อืม
ตามหาคนที่ชื่อชาติใช่ไหม
อืม
พ่อบอกว่าใช่ แล้วยังไงคุณรู้จักเหรอ เขาบอกเดินตามมาก่อน
อืม
ก็เดินตามกันไปนะครับพ่อแกก็ทิ้งมือแหละครับแล้วก็เดินตามแบบทิ้งระยะนะครับผม
ครับ
ก็ถามว่าทำไมอยู่ดีๆคือรู้จักคนที่ชื่อชาติด้วยอย่างเงี้ยบอกพ่อบอกไม่ได้หรอกแต่มีธุระสำคัญกับครอบครัวนี้บอกเงี้ยบอกโอเคงั้นผมไม่ถามก็ได้
อืม
เขาบอกว่าอ้าวแล้วรู้ได้ยังไงและอะไรยังไงอย่างเงี้ย เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ชื่อชาติเขาไม่ได้ชื่อชาติ
อืม
เขาชื่ออีกชื่อหนึ่งแต่ทีเนี้ยชื่อชาติเป็นชื่อที่เขาตั้งสมมุติขึ้นมาเพราะว่าเขาอ่ะเหมือนเป็นอยู่ในโลกของเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
การใช้ชื่อจริงมันจะเป็นอันตรายต่อเขาแล้วก็อันตรายต่อคนในครอบครัว
อืม อืม
เขาเลยจำเป็นจะต้องใช้อีกชื่อหนึ่ง
ครับ
แล้วคนที่แบบว่า เหมือนไปให้เขาทำของให้อะไรอย่างเงี้ยจะรู้จักในนามว่าชื่อชาติ
อืม
ฉะนั้นคนคนนี้เขารู้ว่าชื่อชาติเนี่ยบ้านเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็เลยพาพ่อไปนะครับ
อืม
พ่อบอกว่าพอไปถึงเนี่ยมันเป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านสองชั้นนะครับหลังหนึ่งนะครับเป็นบ้านแบบเหมือนขาดการดูแลสกปรกนู่นนี่นั่นไม่มีกวาดไม่มีอะไรเลยของละเกะละกะไปหมด
อืม อืม
ผู้ชายนั้นบอกอ่ะเนี่ยบ้านคนเนี้ยบ้านของคนที่ชื่อชาติอ่ะพามาถึงแล้วนะผมไปแล้วแล้วก็ไปเลยนะครับพ่อก็เข้าไปปรากฏว่า
ครับ
ในบ้านนะมีผู้หญิงอยู่คนนึง นะครับแล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงเหมือนกันเป็น นั่งอยู่สองคน
อืม
ก็เข้าไปก็แนะนำตัวสวัสดีครับนู่นนี่นั่นผู้หญิงคนนั้นก็อ้าวคุณมาหาใครเหรอหมอเงี้ยเขาบอกอ๋อผมเป็น แกก็อุปโลกขึ้นมาบอกผมมันเป็นญาติของคนที่ชื่อชาตินะครับ
อืม
ก็อยากจะมาเยี่ยมเยียนอะไรเงี้ยหรือได้ข่าวอะไรมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็แกก็โมโมไปนะครับ
ครับ
กดว่าเพื่อนบ้านเขาก็เหมือนจะเชื่อใจ ก็เลยให้พาเข้ามาแล้วก็พาเข้ามาเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
อืม
กดว่า เพื่อนบ้านเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเมียของคนที่ชื่อชาติ
ครับ
เป็นเมียของคนที่ชื่อชาติซึ่ง ลักษณะท่าทางจากที่พ่อดูเนี่ยคือเหมือนเขาสติไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
เบลอเบลอลืม สลึมสลือเบลออยู่ทั้งอะไรพูดอะไรถามอะไรก็ไม่มีการโต้ตอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็บอกว่าเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วยังเขาบอกว่าตั้งแต่สามีเขาอะเสียชีวิตไป
อืมอืม อืม
เขาก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย แล้วก็ที่ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนเนี่ยเพราะว่าเขาพยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งมาก
อืม
ซึ่งปกติเนี่ยคือเมียของคนที่ชื่อชาติเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงแจ่มใสนะชอบช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือคนแต่แบบมาครั้งเนี้ยกลายเป็นว่าเหมือนพยายามจะฆ่าตัวตายมีอะไรไม่รู้ฝังใจอยู่ข้างในแล้วก็กลายเป็นคนแบบเบอร์เบอร์เหมือนสติสตังหลุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ด้วยความเป็นห่วงเป็นเพื่อนบ้านก็เลยคอยมาดูแลอยู่สม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บอกว่าโอ้เหรอโอเคงั้นก็เลยเข้าไปแล้วก็
ครับ
ทำการรู้จักกันแล้วก็คุยกันสักพักใหญ่ๆนะครับผม
อืม
หลังจากคุยกันไปคุยมาเสร็จมันก็มืดค่ำ พ่อบอกว่าเอา งั้นคราวนี้เดี๋ยวผมขอค้างที่นี่แล้วกันคุณก็ไปนอนชั้นสองเดี๋ยวผมมานอนข้างล่างเองอะไรเงี้ยโอเคในคืนนั้นตกคืนนั้นก็ต่างคนต่างนอนไปนะครับผม
อืม
พ่อบอกว่าตอนกลางคืนพอล็อกบ้านอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปนอนนะครับ
อืม
นอนอยู่กลางดึกอยู่ดีๆได้ยินเสียงคน
อืม
เหมือนเป็นคนเดินอยู่ในบ้านเดินวนเวียนเดินคุ้ยของเดินอะไรก็ไม่รู้
อืม
แกก็ลืมตาในความมืดเห็นเป็นเงาผู้ชายตัวใหญ่ๆคนหนึ่งนะครับ
ครับอืม
พยายามค้นอะไรสักอย่างค้นอยู่ในเก๊ค้นนะพ่อก็ตกใจคิดว่าเป็นขโมยแกก็เลยชักของขึ้นมาก็เรียกง่ายคือปืน
อืม อืม
ชักปืนมาเพื่อจะป้องกันตัวอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอชักปืนเสร็จแกก็โวยวาย
ครับ
อยู่ดีๆเขาก็หยุด พอหยุดเสร็จ เขาเดินเขาหายเข้าไปในกำแพง
อืม
ในความมืดเลยพ่อก็ตกใจเฮ้ย ตกลงมันเป็นโจรหรือเป็นอะไรก็เลยรีบไปเปิดไฟปรากฏว่าพอดูเสร็จของที่มันระเกะระกะที่แบบเหมือนโดนคุยโดนอะไรมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่
ครับ อืม ครับ
ไม่มีอะไรเลยของก็ยังอยู่ตามเดิมปกติเลย
อืมอืม
เอ๊ะ หรือว่าเราคิดไปเอง แต่มันเห็นเป็นเงาจริงๆนะอะไรเงี้ยก็พยายามจะตั้งสติแล้วก็หลับไปอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้หลับแบบระวังตัวหน่อยก็เอาปืนมาไว้ใกล้ๆอะไรเงี้ย
ครับ
ในกลางดึกนะครับดึกลึกไปอีกอยู่ดีๆได้ยินเสียงคนลากเก้าอี้
อืม
ลากเก้าอี้เหมือนลากคืดไปพ่อก็พยายามตื่น ลืมตาในความมืดเจอเป็นเมียของชาตินี่แหละ
อ่า
กำลังลากเก้าอี้ไปนะครับไปกลางบ้านแล้วค่อยๆปีนเก้าอี้แล้วก็ผูกเชือกแล้วผูกคอตาย
ครับ กำลัง อ๋ออ๋อ
กำลังผูกคอตายเลย
ครับ
พ่อก็ตกใจพยายามจะลุกขึ้นแต่ปรากฏว่าเหมือนตัวขยับไม่ได้เหมือนโดนอำอะไรสักอย่างและสิ่งที่เห็นในตอนกลางคืนในความมืดก็คือเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
กำลังอุ้มผู้หญิงคนนี้
ครับ
อุ้มขึ้นไป แล้วก็เหมือนพยายามอุ้มเพื่อให้แขวนคอ
อืม
พ่อก็โวยวาย แบบรวบรวมกำลังสติแล้วก็โวยวายขึ้นมาพอโวยวายวากขึ้นมาเสร็จเงี้ยทุกคนก็ตื่นก็คือ
ครับ
เพื่อนที่อยู่ข้างบนนะครับตื่นก็รีบวิ่งลงมาพ่อก็หลุดอยู่ในภวังค์
อ่า ครับ
เงามืดที่อยู่ตรงกลางนั่นก็หายไปแล้วปรากฏว่าแต่เมียเขาอะยังอยู่ยังพยายามจะผูกคอตายผูกคอทุกคนก็วิ่งเข้าไปคือพ่อผมแล้วก็เพื่อนบ้านก็วิ่งเข้าไปคือไปจับตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อไม่ให้ฆ่าตัวตาย
อืม อืม
เขาก็ร้องไห้แล้วก็บอกว่าอยากจะตายอยากจะตาย
อืม
พี่เขามาชวนแล้วพี่เขามาเรียกแล้ว ต้องไปกับพี่เขา
อืม
บอกเอ้าพี่ไหนพี่ชาติมาพี่ชาติมา
อืม
ต้องไปให้ได้ต้องไปให้ได้ ก็เลยพยายามจับตัวมานะครับแล้วก็ล็อกตัวไว้
อืม
นั่งอยู่กับเขาเพื่อเรียกให้เขาสติกลับคืนมานะครับจนรุ่งเช้าเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คุยกับเพื่อนบ้านนะครับบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหมบอกโอ้โหปล่อยประจำเลย
อืม
บางทีผูกคอตายบางทีก็เอามีดจะมาเฉือนแขนตัวเองจะมาเฉือนคอตัวเองแต่ทำไปอ่ะคือลักษณะพฤติกรรมของทุกๆวันกับการที่จะไปทำพฤติกรรมอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือมันคนละเรื่องกันเลยจากคนนั่งเฉยๆนั่งไม่ได้คิดอะไรมือหรือสติหลุดอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมาอีกช่วงนึงเหมือนแบบจะทำร้ายตัวเองกับมีแรงกระปี้กระเป๋า มันมีเหมือนมีแรงอับฉุดอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาทำอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
พ่อบอกว่ามันงั้นไม่ดีแล้ว รู้สึกว่ามันมีอะไรที่มองไม่เห็นมาบังคับเขาก็เลย
ครับ
พ่อก็เลยแนะนำบอกว่าให้พาเมียของเขาเนี่ยเมียชาติเนี่ยไปที่วัด
อืม
ไปศึกษาพระว่าเอายังไงดีนะครับ
ไปปรึกษาพระ
ใช่ครับปรึกษาพระว่าเอาไงดีพระก็บอกว่าพระก็ไม่รู้เรื่อง
อืมอืม อ่า
พระบอกว่า อาตมาไม่รู้หรอกว่า สิ่งที่โยมเจอคืออะไร
อืม
แล้วอาตมาก็ไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องนี้เท่าไหร่แต่เอาดีๆนะก็คือ ถ้าจะเรียกสติอ่ะ ให้ผู้หญิงเนี่ยบวชไหม
อืม
บวชชีเลย
ครับ
บวชชีแล้วให้เข้าสู่แบบพระธรรมะ
อืมรถพระธรรม
นะครับนั่งสมาธิลดพระธรรมอะไรอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยคือพระท่านก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราเจอมันคืออะไรมันเป็นผีเป็นอะไรคือพระยังไม่ได้นี่นะครับ
เออ อืม อืม
ก็ตกลงปรงใจก็คือให้เมียของคุณชาติคนนี้นะ บวชชีนะครับ
อืมอืม
บวชชีแล้วก็ พ่อก็คุยกับพระนะครับบอกว่าท่านครับพอมีพระรูปไหนที่พอจะรู้อะไรเกี่ยวกับพวก มนต์อะไรต่างๆนานา
อืม
คาถาอะไรมั่งไหมอะไรเงี้ยเผื่ออยากจะปรึกษาอะไรที่มันนอกรีตนิดนึงอะไรเงี้ยท่านก็แนะนำมาก็จะมี พระรูปหนึ่งนะครับที่ศึกษาอยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ก็เลยเข้าไปแล้วพาเข้าไปนะครับพาเข้าไปแล้วก็ไปปรึกษาเขาบอกว่าเนี่ยคือผมมาที่เนี่ยด้วยภารกิจที่ว่าผมห้อยพระ3องค์มานะครับแล้วแต่ละองค์เนี่ยถูกสร้างด้วยกระดูก
อืม อืม
ผงกระดูกซึ่งผงกระดูกหนึ่งในองค์นั้นเนี่ย
ครับ
เป็นผงกระดูกของสามีของผู้หญิงคนนี้
อ่า
ทำยังไงเพราะว่าเหมือนผู้หญิงคนนี้เขายังอยู่หลุดอยู่ในแบบภวังค์
อืม
หลุดอยู่ในแบบเหมือนจะเป็นวิญญาณของสามีคอยตามติดอยู่ พระท่านก็บอกว่างั้นเอางี้ละกันก็คืออย่างที่โยมทำมาถูกแล้วคือให้เมียเขาอะมาบวชชี
อืม
นะครับแล้วก็เอาพระองค์นั้นอะเอาออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะสวดแผ่เมตตาไปให้
อืม ครับ
นะครับก็หลังจากนั้นพ่อก็เอาพระองค์แรกนะก็คือเป็นพระที่ เป็นระบุว่าเป็นของชาตินะครับเอาวางมาแล้วก็พระท่านก็
อืม
สวดมนต์แผ่เมตตานะครับผม
ครับ
แผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศลให้นะครับหลังจากนั้นคือพ่อก็ถามว่าแล้วพระองค์เนี้ยที่มันเป็นผงกระดูกเนี่ยคือจะทำยังไงดี
อ่า
จะเอาไปเผาเลยไหมหรือว่าจะเอาอะไรเงี้ยบอกเงี้ย พระท่านบอกว่า อันนี้เป็นความเชื่อนะครับพระท่านบอกว่า
อืม
ถ้ามันเป็นผงกระดูกและถูกสร้างเป็นพระแล้วเงี้ย ให้คงอยู่สภาพนี้แหละดีแล้วเพราะว่าถ้าดวงวิญญาณเขายังอยู่เขาจะได้รับบุญ
อืมอืม ครับ
จากการเป็นรูปหล่อของพระนี้อาจเป็นพระนี้นะครับหลังจากนั้นก็คือให้
อืม
เมียของชาติเนี่ยบวชชีนะครับผมหลังจากบวชชีเสร็จพ่อก็ยังอยู่ที่วัดนั้นนะครับอยู่ประมาณ
อืม
2-3 วันเพื่อดูอะไรเงี้ยดูเหตุการณ์ดูอาการปรากฏว่าดีขึ้นพี่
อืม อืมอืมอืม
ดีขึ้นจริงๆดีขึ้นแล้วกลายเป็นคนที่แบบเหมือนคุยปกติเลย เหมือนคุยปกติเหมือนยังเหมือนกลับมาเป็นคนปกติเหมือนเดิมคุยนู่นนี่นั่นแล้วพ่อก็เอาเรื่องเนี้ย
อืม
ไปเล่าให้เมียเขาฟัง
ครับ
เล่าตั้งแต่ต้นจนจบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วก็ผงกระดูกเนี้ยมันถูกอัดเป็นพระซึ่งพ่อเขาห้อยอยู่
อืม
อะไรเงี้ย ก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าโอเค เข้าใจแล้วแล้วก็รับรู้แล้วอย่างเงี้ยเพราะตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นมาเขาเห็นสามีเขาทุกวัน
อืม อืม
แล้วสามีเขาอ่ะต้องการให้เขาไปอยู่ด้วยทุกวันทุกครั้งเขาเลยแบบเขาเหมือนจิตหลุดเหมือนไม่ได้สติเหมือนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
อืม อืม
เขาทำอะไรไปจนวันเนี้ยเขาเริ่มรู้ตัวแล้วเริ่มกลับมาเริ่มคิดได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ
พ่อก็บอกว่า แล้วจะเอายังไง จะเอาไปทำตามพิธีไหมหรือว่ายังไงบอกว่า
อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคือถ้ามันเป็นแบบลักษณะรูปพระที่เป็นองค์แล้วเนี่ยก็ให้อยู่อย่างนั้นดีกว่า
อืม
คือเขายอมรับให้เป็นอย่างนั้นก็เลยพากันเดินไปที่ไปหาพระรูปที่ สามารถสวดแผ่เมตตาได้นะครับคือ
อืม
แผ่เมตตาไปแล้วก็เหมือนกับ ได้รับการยินยอมจากเมียของชาติเพื่อให้
อืม
พ่อผมเนี่ยครอบครองผงกระดูก
อืม
ที่เป็นพระรูปนี้ไป
อืม
พระองค์นี้ไปห้อยคอ
อืม
นะครับผม หลังจากนั้นก็ พ่อก็กลับ นะครับกลับประมาณ 3-4 วันให้หลังก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับก็ถามว่า
อืม
แล้วเมียของชาติเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าตอนนี้หลังจากที่บวชไปเสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่าขอบวชอีก
อืม
พรรษาหนึ่ง
อืมอืม
บวชชีอีกพรรษาหนึ่งซึ่ง ทุกๆอย่างดีขึ้นไปหมดเลย
อืม
นะครับ ทุกๆอย่างดีขึ้นไปหมดเลยก็โอเค
อืม
หลังจากนั้นก็จบนะครับ
ครับ
พ่อก็กางไอ้ไดอารี่ต่อนะครับแล้วก็บอกว่าจุดหมายต่อไปที่เขาจะไปเนี่ยคือคนที่ชื่อบุก
อืม อืม
ซึ่งคนที่ชื่อบุกเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือ
อืม
พ่อก็ต้องเดินทางไปจากจุดกึ่งกลางที่แกไปนะครับคือบ้านของคนที่ชื่อชาติ
ครับ อ่า อ่า
เพื่อมุ่งไปที่ภาคเหนือ
อ่า
นะครับเพื่อไปหาตระกูลของครอบครัวของคนที่ชื่อบุก
ครับ
ครับผม
เพื่อไปแก้
เพื่อไปแก้ครับไปแก้กรรม
เหมือนกับเรื่องเนี้ยคนที่ชื่อชาติเนี่ยเหมือนกับไป ปลดปล่อย
ใช่ครับไปปลดปล่อยวิญญาณ
ปลดปล่อยวิญญาณเขาที่เขายังผูก จิตอยู่กับภรรยาเขา
ใช่ครับ
ซึ่ง หมายถึงว่ากระดูกของเขาเนี่ยถูกเอามาบด
ใช่ครับ
มาทำเป็นพระผง
ใช่ครับครับผม
ใครเป็นคนทำก็ไม่รู้
พระครับ
เป็นพระ
เป็นพระที่มรณภาพไปแล้ว
อ๋อโอ้ทำไมต้องทำอย่างนั้นน่ะ
เพราะแต่ก่อนเนี่ยพระรูปเนี้ยที่มรณภาพไปแล้วเขาเป็นคนเล่นของก่อน
อ่า อืม
แล้วเขาอยากลองของลองวิชาปรากฏว่าดันไปเจอสามคนเนี้ย
ครับ อ่า
ที่เป็นคนที่เล่นของในแต่ละที่เหมือนกัน
อ่าอ่า
แล้วมาลองของกันคนที่ชื่อชาติคนที่ชื่อบุกและคนที่ชนะ
อ่า อ่า
พระรูปเนี้ยคือเหมือนกับเล่นของแล้วคงจะแบบมีของที่เหนือกว่า
ครับ
แต่ไม่ทราบว่าถึงกับตายหรืออะไรยังไงแต่ปรากฏว่าสามคนเนี้ยคือเสียไป
อ่า อ่า
พอเสียไปเสร็จเนี่ยพระรูปเนี้ยก็เลยเป็นนำกระดูก
อ่า
ด้วยความที่มีความเชื่อว่านำกระดูกมาแล้วก็มาครอบครองแล้วก็จะทำให้สามคนเนี้ยเป็นผีทาส
ครับ อืม
รับใช้ตัวเองอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งในภายหลังคือมันรับรู้อีกทีว่าพอทำอย่างเงี้ยเสร็จเนี่ยมันทำให้แบบ ครอบครัวบ้านแตกสลายขาดครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข
อืม อ๋อใช่อะสิ
อะไรประมาณนั้นด้วยความสำนึกผิดก็เลยบวช
อ๋อ อืม
หลังจากบวชก็คือเอากระดูกเนี่ยมาบดและทำเป็นพระสามองค์ขึ้นมา
โอ้โห ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นพุทธคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว
ใช่ครับ ไม่ใช่พุทธคุณและ
จิตและดวงวิญญาณของบุคคลนั้นๆ
ใช่ครับ
ที่เอากระดูกของเขาเนี่ยมาทำเป็นพระ
ครับ
ผง
ใช่ครับผม
นะครับอ่ะอย่างน้อยก็ปลดไปได้ละหนึ่งแต่ยังเหลืออีกสองไง
หนึ่งครับผม เหลืออีกสองครับ
อ๋อนะครับซึ่งอีกสองเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็นในส่วนของคนที่ชื่อบุก
บุกครับใช่ 4.2ก็บุก
อ๋อนะครับก็ อย่างที่เราเคยฟังว่าคนเล่นของเนี่ยบางทีถ้าเขา รู้ว่าคนคนเนี้ยมีของเหมือนกัน สักเหมือนกันแล้วก็โอ้โหมีอะไรเต็มตัวอะไรเงี้ยถ้าคนนั้นตาย เขาจะโทษนะฮะ เขาจะกิน
อืม
อ๋อกินเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองอันนี้เป็นความเชื่อเนี่ยผลเสียของการเล่นของเล่นคุณไสยมนต์ดำมากๆมันก็จะต้องทำอะไรลักษณะแบบเนี้ย
ใช่
เหมือนกันคล้ายๆกับอันนี้คือ คนเล่นของ มีการทำของใส่กันมีการสู้กันด้วยอะไรบางอย่างก็ไม่รู้จนมีกระทั่งคนเสียไปพอคนเสียไป3คนรู้ว่าคนที่ตายไปเนี่ยเป็นคนเล่นของ
ใช่ครับ
ก็เลยเอาชิ้นส่วนของเขา
อืม
มาทำเป็นเครื่องรางของขลัง
ใช่
ในรูปแบบของพระผง
ใช่ครับผม
อ๋อ เอาไว้ใช้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้
อ่า อืมใช่ครับ
นะแต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่าไม่ใช่เกี่ยวกับพุทธคุณและ
อืม
เป็นเรื่องของคุณไสยมนต์ดำซะมากกว่า
ครับผม
อ่ะขอบคุณด้วยก็แล้วกันที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็ สนุกเหมือนเดิม นะฮะกับภารกิจที่
4.1ครับ
4.1 กับเรื่องที่โดยรวมมีชื่อว่า
ครับ การขออภัยนะครับชาติ
ไม่ใช่ดิโดยร
วิญญาณ โดยรวมคือภารกิจที่4.1
วมของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ อ๋อภารกิจครับเอาง่ายๆเลยภารกิจภารกิจของพ่อ
อ๋อเรื่องภารกิจนะ นะครับก็คอยติดตามกันไปคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะปลายปีฮะ
<laughs> ไม่ถึงพี่ไม่ถึงไม่ถึงผม
<laughs> เชื่อเถอะยื้อได้ถึงปลายปีนะครับ